สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Roblox Funky Friday หรือว่า Friday Night Funkin' แบบ Roblox ครับผมนะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมที่หลายท่านขอมาเหมือนกันครับผมนะอยากให้ผมเล่น Friday Night Funkin' แบบ Roblox ผมก็ไปหามาว่ามันมี map อะไรบ้างหลักๆ แล้ว map นี้รู้สึกจะดังสุดครับผมนะ แต่ map นี้ผมไม่แน่ใจมันมีแค่ PVP ป่ะถ้ากูจะไปสู้ใครเขาได้วะเนี่ย <laughs> คือมันไม่มีแบบ single player เหรอ คือที่ผมเห็นนะมันจะมีนี่ใช่ไหมเวที แล้วก็กด 2 คนแล้วก็ดวลกัน ไม่ไปสู้เขาได้เหรอ ไม่มีแบบ single player ผมเล่นเหรอ มีไม่มีก็บอกผมในกับคอมเมนต์ละกัน โอเค เห็นมันยืนอยู่เดี๋ยวจะไปดวลเลยละกัน <laughs> นะ เอาเป็นว่ามาลองดู ผมยังไม่เคยลองนะ กดแบบเดิมคงได้มั้ง มาลองดูเผื่อไหว มา normal ได้ไหม แล้วเพลงนี่ไม่แน่ใจว่ามันจะมีลิขสิทธิ์เปล่า นี้ละกันไม่รู้เพลงอะไรกดไปกัน normal โอเค let's go ไม่แน่ใจเพลงลิขสิทธิ์เปล่าลองดู แต่ภาพนี่ใช้ได้นะ โอ้ อาจจะไม่มีก็ได้ <laughs> แต่ทำมาได้ดีนะ แล้วมีใครมายืนบังไว้ให้เนี่ย <laughs> มายืนบังศัตรูดูทำไม การเคลื่อนไหวอะไรที่คล้ายเลยนะทำเล่นไปทำดีทำดี <laughs> ตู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 เฮ้ยผมชนะด้วยเหรอเป็นไปได้ไงวะ ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย <laughs> มีแค่ basic จากเกมนู้นมาผมนะ คือมันดวลกันนะมันควรจะสนุกกับการได้แข่งกับชาวบ้านเขาผมนะ ไม่เหมือนกับเล่นคนเดียวที่ผมเคยทำมาตลอด แต่แบบตูไม่มั่นใจอ่ะ จะสู้เขาได้แหละ <laughs> ตื้อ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 แต่ไงตัวก็ผ่านวิตตี้มานะเว้ย วิตตี้ easy <laughs> มันก็โอเค มันก็สนุกเหมือนกันเลยนะผมว่า มันจะมันอย่างหนึ่งคือมันได้โดยชาวบ้านเขาด้วยแหละประเด็น บ้านบีปอดปาปา เสียงเหมือนเพลงคุณพ่อเลย บ้านผีปอบบ้านผีปอบบ้านบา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 ผีปอบ ปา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  ผมไม่รู้ว่านี่เพลงอะไรผมนะที่กดไปนี่ใช้เพลงเพลงที่ผมเลือกมาดีกว่า เพลงนี้แหละที่ผมเลือกมาไม่รู้เพลงอะไร มันมีเพลงแบบเดียวกับไอ้ Friday Night ตัวหลักไหม ถ้ามีอันนั้นก็จะพอเล่นได้อยู่เพราะว่าผมรู้เพลง ไม่งั้นนี่ไม่รู้จักเพลงเลยเนี่ย เฮ้ยชนะว่ะ เอ๊ะนี่บังไหนไหนแน่ชนะอยู่เย่ ใช้ได้ใช้ได้ มีกี่เพลงแข่งกันกี่เพลง เพลงเนี้ย เย่ I win เย่ชนะเฉยเว้ย ชนะได้อะไรมั่งไง ผมไม่มี point ก็คงต้องไปดวลธรรมดาเพื่อหาเก็บ point ใช่ไหม เนี่ยผมนะ ถ้าเกิดว่าเราไปเห็นคนอื่นเขาเล่นกันอยู่ เราสามารถยืนฟังได้ ว้านี่เพลงของปีโกใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ปีโกดิ ไอ้นั่นมันชื่อว่าอะไรนะลืม ไอตัวเอเลี่ยนหน้าโหดอะจำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรวะเพิ่งจะเล่นมาเมื่อไม่นานเองกูลืมแล้วความจำสั้นแต่นั่นยาวอะทริกกี้ไอเพลงของทริกกี้เนี่ยจำได้ ใช่ป่าวะใช่ดิ <laughs> เฮ้ยช่างมันแล้วกัน ต้อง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  ใช่มอดแม่ชีป่ะ ข้อเสียของอันนี้ก็คือถ้าเกิดไม่มีใครมาเล่นด้วยแล้วตุ๊กก็ไม่ได้เล่นดิถ้างั้นเพราะมัน PVP ไง เนี่ย เวรกรรม อ่ะมาแล้วมา come on come on สักหน่อยไหม Let's go เพลงอะไรอ่ะทำไมผมได้เลือกตลอดเลยวะฝั่งนู้นเขาจะไม่เลือกไหนล่ะ มีไฟไนท์มีเฮกอู้ บีไซด์ขอธรรมดาได้ไหม <laughs> เอาแบบธรรมดาเลย vs Sky ก็ได้นะโอ้ไม่ได้เลือกโอเคได้เพลงอะไรมาไม่ได้เลือกเลยเมื่อกี้ อ๋อเพลงนี้ของสกายป่ะถ้าจำไม่ผิดปะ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 ไอ้นั่นมันจะมาบังทำไมนักหนาปะ อย่าบังโอเค ปะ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 คนนี้เขาเล่นเก่งวะ เขาชนะผมอยู่ ไม่แน่อาจจะกลับมาได้ไอ้เขามิดแล้วเขามิดแล้วผมเห็น อาจจะพอกลับมานำได้ มิดเยอะๆมิดเยอะๆโหยเยอะเยอะเยอะชิบหายแล้ว ปะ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  แสงยังอีกนิดนึงอีกนิดนึง ตามทันปะวะไม่แน่ใจ ปะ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  นอไม่น่าทันผมเผลอพลาดเวรกรรมแต่เขาก็พลาดอยู่นะ ปะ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  เฮ้ย นิดนึงอีกนิดนึง ผมต้องไม่พลาดเลยจะกลับมานำได้ มันตรงที่เด็กตัวกับชาวบ้านเขานี่แหละเพลงนี้ บัตรซบเอ้ยตามไม่ทันจริงเว้ย ไม่ทัน ไม่น่าทันแล้ว Come on นิดเดียวเองโอ้เสียดายถ้าแพ้ได้ตังค์ป่ะ การแข่งที่ดี GG เลย ได้13 point มันชนะได้14แพ้ได้13ไม่ต่างกันมากมั้ง <laughs> แม่น โอ้ เพลงนี้ก็มันนะเพลงปิโกะใช่ไหมเฮ้ยเพลงปิโกะมันอีกเอาเพลงที่รู้จักหน่อยได้ไหมมีใครมาดวลอีกไหมเล่นไปเล่นมามันก็มันนะ <laughs> มันเหมือนกับเกม Friday Night Funkin' ธรรมดาแหละแต่ว่ามันเป็น PVP ดวลกับชาวบ้านมันทำให้เรากดดันมากขึ้นไปอีกครับผมนะแทนที่จะพยายามแค่ผ่านเพลงแล้วมาแข่งกับชาวบ้านเขาอะไรแบบนี้ เพิ่มความกดดันเขาอีกเค <laughs> ไม่ใครมาโดนกูหน่อยแหละ <laughs> แน่ สักหน่อยมาใครแน่จริงมาแล้วมาแล้วโอเคแหมเราตั้งนาน let's go เพลงที่รู้จัก Tricky Witty คาปีแคร์แล้ว Five Nights Freddy B side เอา A side ก่อนได้ไหมไอเพลงธรรมดามันอยู่ตรงไหนฟะ โอเคเอาเพลงอะไรมา เพลงอะไรว่าไป เพลงอะไรอะ เพลงอะไรวะ ลูนาติกด้วย เพลงอะไรอะ วู้ฮู้ เฮ้ยแต่ข้อดีอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่าน่าจะไม่มี game over นะถ้าดวลกันแบบนี้ผมไม่เห็นหลอด game over เลย Holy fuck มึงมาโชว์เทพอะไรใส่กูเนี่ย <laughs> No นี่แม่งมาโชว์มวยผมนะนี่กูเล่นเพลงระดับนี้ได้กูเล่นไม่ได้ถุยเอ้ย ดูแม่งกดโคตรรัวเลยเค มึงเล่นไปได้ยังไง ดูคะแนนมันไป 50,000 แล้วผมนะโหกูตายโดนสองเชิง เพลงนี้คุ้นๆเว้ย ดึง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  คือมันก็ไม่โอเวอร์นะแต่ว่าก็คงจะตามไม่ทันเขาจะ100,000แล้วกูยังไม่ถึง 50,000 เลยเคเอ้ยสกอร์ โดนสอนเชิงครับผมนะใช่หมายว่าคงจะมีเพลงยากๆให้ฝึกเยอะใครที่เล่นเกมนี้น่าจะโปรน่าดู ผมนี่ไปไม่เป็นเลยเค แล้วควรจะดวลกับคนที่ฝีมือใกล้เราดีกว่า <laughs> อันนี้รู้สึกว่าจะไม่ใกล้เคียงกันเลยฝีมือ แต่ถ้ามันความยากระดับนี้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครที่เล่นเกมนี้คล่องๆนี่คงไปเล่น Friday Night Mod ได้สบายเลยเคดูจำนวนโน้ตดิ มึงเล่นไปได้ยังไงวะเนี่ยเคเอ้ย ไม่มึนบ้างเหรอ เข้าไปถึงไหนแล้ว 170,000ไอ้ห่ายังกดไปได้ยังไงวะ โอ้ยกูน่าจะเลือกเพลงเองไม่น่ามาเลย โอ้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  แล้วเพลงนี้แม่งยาวด้วยประเด็น <laughs> กดว่าวโชว์ผมนะตอนนี้เรามานั่งกดว่าวโชว์เพลงอะไรวะเนี่ย ชิเมียวมารุตีม จากเรื่องอะไรวะเนี่ย โอ้โห เล่นไปได้ยังไง นิ้วหงิกอะบอกเลยนิ้วหงิกผมพยายามไม่จริงจังมากผมนะเก็บแรงไว้เล่นเพลงอื่นเยอะ <laughs> แต่ถ้าจริงจังนี่คือนิ้วหงิกกูบอกเลยเคเอ้ย ดูขยับดิ ดูการขยับตัวแทบเป็นโรคชักกระตุกเคเพราะแม่งรัวเกิน เนี่ยท่อนนี้นึกถึงโปเกมอนเลยตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ ผมก็ว่าคุ้นเพลงอะไรอ๋อเพลงโปเกมอนนี่ที่นึกได้ กูจะถึง200,000เนี่ยเข้าไป300,000อะไรหายเอ้ย ใจเย็นก็ได้เพ่ไม่ต้องโหดขนาดนั้นไอ้ชี้หายโอ้ตาย โอ้ย ลูกศรมันก็เป็นจังหวะนะรู้สึกว่ามันจะมาจังหวะซ้ำๆแหละแต่ผมก็ยังกดไม่ได้สักที What the fuck is going on มึงโหดเกินเด้อฟ้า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  ปะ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 วันวันวัน the fuck ได้200,000ก็เก่งแล้วตูมันได้จะ500,000เลยไหม ถ้าทำได้ perfect น่าจะถึง500,000ขอบคุณ ไอชิบหาย ขอบคุณไอชิบหาย เฮ้ยได้11 point เหรออ๋อถ้าเกิดเล่นเพลงยิ่งยาวเสียยิ่งแต้มเยอะเอ๊ะหรือว่ามันเป็นตามความยากไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าได้แต้มเยอะ GG GG จะ GG กะ GG ก็ GG เพลงนี้อีกแล้วหลายคนชอบเพลงนี้รู้สึก <laughs> ตั้ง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 เฮ้ย มาดิ let's go มาดวลกัน โอเคทำไมมันยากจัง อ๋อ มีอะไรที่ตูรู้จักมั้งไหมเนี่ยแทบมองไม่เห็นเลย Dash Battle B Side Dash Battle Neo Dash Battle B Side ไหม แบบ hard แบบ hard
3, 2, 1,
เราได้เพลงที่ผมเลือกป่ะ Ballistic Hard ดิดบิด <laughs> วิตตี้ไงจำได้ไหมล่ะแสดเอ้ย เอ๊ะแต่ผมชนะเฉย อ้าว เลือกมาเล่นให้ไหวนะเว้ยแสด ตูเคยมีประสบการณ์อยู่เว้ยเพลงนี้ไม่กลัวเท่าไหร่ อย่างนั้นก็ไม่กลัวเท่าเพลงที่แล้วที่ไม่รู้จัก ตาตู เอาเด้โอ้ อยากเลือกเพลงยากใช่ไหมจัดมา มันไม่มีตายได้เว้ย ที่ไปเล่นมาเองมันคือตายมันเลยเล่นต่อไม่ได้แต่ถ้าไม่มีตายอย่างงี้ตุสบายเว้ย นึกว่าเก่งไงเอาเพลงนี้มา
3, 2, 1,
อืม เป็นไงคะแนนยังห่างแสดเป็นไงล่ะฮะ อยากได้ยากจัดไปหนู โอ้ กดไม่ทันเด้เลือกมาก็กดไม่ทันเลือกมาทำไม <laughs> ฮะ โอ้ยตัวละขึ้นจริง ว้าวว้าว ตายมึง ตายมึงตายฝั่งนู้นน่ะ กูเคยผ่านไปแล้วเว้ยโถ่เอ้ย come on let's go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  ผมไม่รู้คะแนนถึงไหร่แล้วไม่มีเวลาดูคะแนนเคเลยตัวสอนแม่งมารัวเกิน ไม่มีตายกูไม่กลัวเว้ยกดเรื่อยๆโอ้140,000เป็นไงล่ะ คะแนน90,000อยู่เลยจะดวนโห เรื่องความมั่วขอให้บอกเลยได้อะ เลือกมาทำไมเพลงนี้ฮะ <laughs> อยากจะฝึกมั้งสงสัย เย่ win เว้ย GG หนู GG win GG ครับผม มันดีมันดีมันดี original ถ้าจำไม่ผิด คนนั้นแม่งโหดไม่กล้าเล่นมาคนนี้ดีกว่าเฮ้ยมาดิ let's go โดนบ้าล่ะโดนบ้าล่ะโดนแล้วกด <laughs> โดนเปล่า มา let's go โอเค บาลิสติกไม่เอาแล้วนะ <laughs> เลื่อนสิเฮ้ยเอาเลื่อนไม่ได้เอา เลือกเพลงครับ มันเลือกไม่ทันบะโถ เพลงปีกงปีโกอะไรไม่มีให้ตัวเลือกเลยว่า Light Up อะไรโคชิติมเอาให้เขาเลือกแล้วกันตัวเลือกไม่ถูก โอ้เพลงนี้เหรอ โอเคป้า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 เพลงของคุณแม่ แล้วนั่นอะไรวะเนี่ยอ้าวทำไม เขามาสองตัว what the fuck นั่นคือ skin เหรอ ตกใจมาอะไรสองตัวนั่งตักด้วยโอ้โห skin ยังหรู ลุกขึ้นมาสู้กันก่อนไหมเธอแหมนอนนั่งสบายเหลือเกินบนโซฟาเนี่ย พอไหวพอไหว เข้าใจเลือกเพลงดีแล้วที่เป็นเพลงรู้จัก ผมยังนำอยู่ตอนนี้ผมนะฮิฮิ กดสั้นตัวโน้ตตัวเพี้ยนเลยแค่เสียงร้อง ฮาร์โมนีฮาร์โมนี แม่ ชิวๆว่ะเธอ ตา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  win GG จ้ะ GG ครับผม คนเกมนี้เขามารยาทดีฮะเล่นเสร็จก็ GG GG จ้ะ อ้าว เฮ้ยตายได้ไงวะ What มึงฆ่าเขาทำไมอ่ะเขาไม่เกี่ยวนะคนที่ชนะเธอคือฉันนี่ไปฆ่าเขาทำไม <laughs> VS Sky Tricky Witty โตโทโฮมีด้วยเหรอวะ เฮกอะ เฮกเฮกนี่มันอะไรนะลืม อ๋อไอ้นั่นจำได้อ้าวโอเค ผมไม่ค่อยรู้เลือกเพลงอะไรให้เขาเลือกแล้วกัน Overhead เพลงอะไรวะ แบบ normal ไม่คุ้น น่าจะเป็นหนึ่งในเพลงที่ผมยังไม่เคยเล่น ไม่คุ้นเลยนะ ไม่น่าจะเคยเล่นเพลงนี้น่าจะมาจากมอดที่ผมยังไม่เคยลอง แต่พูดถึงมันก็เล่นเพลินนะ <laughs> ตอนแรกผมนึกว่าผมจะไม่ชอบเพราะว่ามันต้องโดนชาวบ้านเขาแต่ว่า มันก็ถือเป็นการทดสอบฝีมือที่ดี หลังจากที่เราเล่นมอดมาเยอะอะไรแบบนี้ ใครกระโดดมาวะเนี่ย ผมว่านี่จะเป็นแบบฝึกที่ดีด้วยถ้าเกิดจะไปเล่นแบบมอดต่างๆ เพราะเราดวลกับชาวบ้านเขามันจะกดดันให้เราต้องเล่นให้ดี เพลงมันก็มันนะ ถึงผมจะไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรก็ตาม อ่าฮะอ่าฮะ โอ้ว้าวเวอันนึงไม่เป็นไร เกือบ perfect เริ่มคุ้นกับจังหวะ ป้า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 ปิ๊บเฮ้ยมันคุ้นๆนะ เอ๊ะเริ่มคุ้นๆแล้วหรือตู้เคยเล่นวะ อยู่ๆก็รู้สึกว่าคุ้นๆหรือตู้เคยเล่นวะ ไอจังหวะเมื่อกี้คุ้นเลยอะ วู้ฮู้100,000 ต่อ 40,000นะผมนะเพลงนี้จังหวะมันให้ผมจริงวะ เสียใจด้วยหนู thank you rider <laughs> GG จ้ะ มีใครไหม มีเพลงอะไรเฮ้ยไอ้นี่มัน ทริกกี้ทริกกี้ <laughs> เนี่ยชอบ skin มากเลย <laughs> นั่งกันสองคน <laughs> ไว้หรูดีแต่ว่าโอเคพักไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะผมนะผมเล่นเพลินเลยเคมันสนุกกว่าที่คิดนะใครสนใจก็มาลองได้นะก็ลองเล่นดูผมนะผมมาลองแล้วมันกว่าที่คิดนะ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อก็กดไลค์กันเยอะกันขอบคุณทุกท่านที่ตามชมผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมสร้างสรรค์ผลงานให้ผมนะถ้าเกิดอยากให้ผมเล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีครับไปก่อน Goodbye good night.